ค่ะน้องวิวีนะคะลงไลฟ์สดแล้วเหรอคะ ขอบคุณน้องวิวีนะคะ <chuckles> อะโวคาโดน่าทานมากนะคะ <chuckles> อะโวคาโดนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะเป็นพันธุ์ลูกยาวๆเหมือนลูกแตงกวาก็มีนะคะเหมือนลูกน้ำเต้าก็มีนะคะรสชาติหรือว่าสายพันธุ์ต่างๆเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะแต่เวลามายซื้ออะโวคาโดนะคะ มายก็ต้องเสี่ยง 50-50 นะคะบางที เอามา ปอกกินมาผ่านะคะมันจะเป็นเส้นดำๆอยู่ข้างในนะคะเสียดายของนะคะเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็เป็นไขมันต่ำนะคะมีสารอาหารเยอะนะคะแล้วก็มีกรดมีไขมันต่ำด้วยนะคะต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะเป็นไขมันดีนะคะกินแล้วดีต่อสุขภาพนะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะราคาก็แพงนะคะซื้อมาเป็นเส้นๆดำๆนี้เสียความรู้สึกนะคะ ขอบคุณน้องวิวีที่แวะมานะคะน้องวิวีทักทายแม่สีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องวิวีนะคะ พี่สุดูเฟซนะพี่สุแชร์การเก็บหน่อไม้ฝรั่งค่ะเดี๋ยวพี่สุเดี๋ยวมายจะเข้าไปดูนะคะพี่สุนะคะมายก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะเพื่อนๆจะได้แวะไปให้กำลังใจในช่อง Facebook นะคะ ก็ ทั้งลูกสาวลูกเขยของพี่สุนะคะก็มีเรียวนะคะมีเรียวใน Facebook นะคะก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณแม่วาด้วยนะคะขอบคุณแม่สีขอบคุณคุณน้อยแสงตะวันนะคะ ขอบคุณน้องวิวี่นะคะลูกเล็กอร่อยกว่าอ๋อใช่ลูกเล็กอร่อยกว่านะคะ ขอบคุณน้องวิวี่นะคะขอบคุณแม่สีชาแนลนะคะขอบคุณคุณพรสิริขอบคุณคุณติ๋มนะคะ ขอบคุณ อาจารย์นะคะสอ คำเคนนะคะ เคนคำนะคะ ที่แต่งบทเพลงไพเราะนะคะให้กับคุณติ๋ม99ชาแนลนะคะ หรือว่าคนธรรมดาเด้อนี่แหละค่ะนะคะที่เป็นอาจารย์แต่งเพลงนะคะขอบคุณที่มอบเพลงดีๆให้นะคะขอบคุณคุณสนธยาด้วยนะคะขอบคุณคุณสุชาตินะคะขอบคุณคุณน้อยแสงตะวัน ขอบคุณคุณจีชาแนลนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาเติมเต็มให้บ้าน My Story นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีตัวอย่างธนบัตรนะคะที่เก็บสะสมนะคะเก็บสะสมมีใบนี้ใบเดียวนะคะที่ หลังจากที่ดูแล้วนะคะมีใบนี้1ใบ ที่ไม่มีนะคะ เพราะว่า ไม่ได้แลกกับธนาคารมานะคะ ใบนี้60 บาทใบนี้นะคะ มีแต่ใบละ100 บาทวันนั้นที่โชว์ไปให้ดูนะคะ ที่เป็นรูปของรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 5 นะคะ ส่วนแบงค์500เนี่ยกับแบงค์พันหาไม่เจอนะคะ สงสัยจะต้องเอาของใหม่เก็บแทนนะคะ อันนี้แบงค์พัน ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างแบงค์นะคะที่พยายามเก็บสะสมให้มันได้ตามคอลเลกชันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับธนบัตรแล้ว แต่ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ยังไม่ได้ปล่อย ยังเก็บเป็นส่วนตัวไว้นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็หลังจากพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ถึงจะปล่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ลงคลิปช็อตไปในเรื่องของเหรียญแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปให้เล่นนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยเอาสิ่งที่มีนะคะ มาทำเป็นคลิปนะคะ ใครที่ทำคลิปนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร ไม่มีคอนเทนต์นะคะ ให้มองรอบๆตัวนะคะว่า มีอะไรที่อยู่รอบตัวเรา แล้วเป็นอะไร แล้วเป็นสิ่งที่น่าจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ก็ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็อัปโหลดนะคะ ขึ้น YouTube นะคะ แค่นี้ก็เป็น1คลิปแล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้คลิปสวยนะคะ มีภาพสวยนะคะ ภาพคมชัดนะคะ นอกจากโทรศัพท์ต้องดีแล้ว ต้องใช้แอปช่วยนะคะ แอปช่วย แอปก็มีหลายตัวนะคะสำหรับแอปที่ รองรับระบบ YouTube ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเพลงก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ต้องเป็นแอปของ YouTube โดยตรงนะคะ ก็คือ YouTube Creator นะคะ YouTube Creator